ครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราช่องหมีขาว
ใส่คีย์นี้แทน
พบกับ Vanguard D-Standard ที่คุณภาสพลบอกว่า
ทำไมดี
format ดี
ในมันเลย
อันนี้ฝั่งนี้สายอะไรครับ
ของใหม่ครับพบกับของใหม่เออสาย
ของใหม่สายอะไร
ไอ้การถ้าโคมึงไม่เจอ
สาย สายแล้วมันนีมันนี
อ๋อโอเควันนี้
ธานอสครับสายธานอส
แล้วคุณล่ะครับคุณแซม
สายเพื่อนครับผม
อ๋อโอเคสายเพื่อน
แรกๆที่มันออกมาแอลลี่
สายเพชรกับสายเพื่อน
แต่ตอนนี้แพงกว่านะแต่ตอนนี้แพงกว่า
บึ๊บ
ยังไงก็แพงอยู่ดี
โอ้โห
โอ้ยสิบแปด
แปดโดน
ไม่เอพี
โดน
เฮ้ย
สิบแปดโอ้ย
สินเสมอกันว่ะ
สิบหก
สิบหก
โอ้ย
แทงก็เก่งไอ้เหี้ย
สิบหกอีกวะล่ะ
สิบหกเฮ้ย
โอ้ย
สิบสี่มาดิ
ทอยอยู่ทั้งวันเลย
ทอยอยู่ทั้งวันไม่ต้องเล่นอ่ะ
รู้ทีละสองอ่ะ
ทอยอยู่อย่างเงี้ยโอ้ย
โอ้ยสิบสาม
ทอยทั้งวัน
วานเทค
มันเกินไป
บอกคนรอดถ้าไม่นับสามใบนั้น
มึงยุ่งกับการเหี้ยนั่น เฮ้ย
มึงอย่าเหยียด ต้องออกสามใบนั้นเท่านั้น
เปลี่ยนสองใบครับ
เอาอะไรมารอดอะไอ้เหี้ยฮิสตอรี่อาคายนี่คือแบบถ้าไม่ได้ยูอาร์นี่คือแบบโคตรตายเลย
อะไรวะแข่งกันทอยเต่า กูงง
ฮาอยู่
อะไรกูอ่านเทคไม่ทัน
เหมือนทำเป็น
เปลี่ยน
สนใจ
กูตกใจเลย
ไอ้เหี้ยทำเป็นสนใจไอ้เหี้ย
เปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนหนึ่งใบว่ะ
บล็อกสามพันในสัตว์การ์ดเปิดมาราคา
เปลี่ยนเด็ก
เปลี่ยน เปลี่ยนเด็กดีกว่า
ไม่เปลี่ยน
สี่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเด็ก
ไม่เปลี่ยน
พระราม
ช่วยชนะผมก็ชนะสินะ
เก่งวะพวกไอ้พวกเงือกเนี่ยเก่งวะ
Stand up the Vanguard
ก็
แต่มึงถูกแพ้โทษที
พอพอเก่งอยู่
ของเรียวเทียบของเก่าอะ
อืม ไม่น่าไหว
เงือกของเก่าเก่งกว่าวะ
เรียกว่าของเสริมดีกว่าเออ
เฮ้ยอย่าพูดถึงอดีตได้ปะวะ
พวก meta เก่ามันยังแบบ อยู่ที่
แฟกเบิร์กนี่เมตาปะ
อ๋อ
มึงหยิบมาอะไรดีกว่ามามา
เอ้ย
เฮ้ยมึงมาดิวะ
หยิบมาเลย
ไลท์
เก่งเก่งอะได้เข้า
ที่สอง VMC ไม่เก่งก็แย่แล้วเอ้ย
ผ่าน turn
ที่สองอะ
Draw
เออมันที่สอง
เอาจริงวะเนี่ยแล้วใครที่หนึ่งวะ เดี๋ยววิ
ทิ้งหนึ่ง
เดวิด
โอ้โห
ไลท์ครับ จั่วหนึ่งครับ
กูดูยังสีหน้าไอ้กัน
Vanguard
แพ้เดวิดเหรอกูเครียด
ได้เช็ค
ตั้งไหนอะ
ขีพลัง Vanguard โอ้โหย
โอ้ย
ไม่ไม่เอา
ขีพลังมันการ์ด
โดดป่ะไม่โดด
มันโดน
รุนแรง
มึงรู้ไหมทำไมมันแพ้เดวิด
รุนแรง
วันที่สามผมได้ก็ผมจะเจอ
เพราะมันใส่แฟกเบิร์กโอเวอร์ได
ตัดเลย
กูข
ของแท้เพราะแฟกเบิร์กโอเวอร์ไดอ่ะ
คืออะไรวะ
มันทำให้
ชื่อออเดอร์ ใส่มาเลยแพ้ ใส่มันแพ้จริง
แบกเบิร์กสีทองอะนะ
นะครับ
โอ้ย
เพราะมันเป็นสีทองก็เลยแพ้ทันทีอย่างนั้นนะนะ
ำ โอ้ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยไม่แมนเดอะวิด้วย
โอ้โห
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไป
เลย
เจ็บใจนะมึงสัตว์
ไหล โดนไหลไหล
ไม่มาจริงวะ
ใช่ ไหลลงบอร์ดได้
มันบอกว่าผมเป็นแชมป์แล้วผมให้ล้านเออ
คอล บูทเฟนบวกห้าพัน
โอเค
คนนี้บอกว่ามีการ์ดใน unit เดียวกับมัน
มึงไงสัตว์
มึงโกงวะเนี่ย
มันกับตัวที่อยู่เนี่ยอยู่อยู่แถวเดียวกับมันเป็นเพื่อนกันไงล่ะ
โกงเหี้ยอะไร ถ้าโกงกูเอามังกรอย่างเดียว
เอ้ย
เฮ้ย
ก็เป็นกิจกรรม
เอโออาร์ติดาคอน
ตีสองหมื่นสาม
เข้าเลย
ชื่อนี้กูยังจำได้ดี
แค่นี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วสินะ
ใช่แค่นี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วสินะ
ฟอนต์
เช็คสามทีคิดว่า
ผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
เพราะฉะนั้นจัว
ไอ้เหี้ย
โซสัตว์เลย
ทิ้งครับ ทิ้งคีเลย
ไหม
สายเกรดสองที่สุด
มึงอย่าดวงดีแปลกๆไอ้ไม้
ไลท์
กูไม่ได้อะไรแต่กูเคืองตรงที่ว่าแดมกูมันเหี้ยเกินไปไง
skill ของเกียร์หนึ่งเอามือเข้า soul search มานีหนึ่งใบ
โอ้ย
ธรรมดาพี่ แต่เบิ้ลมันน่าจะเป็น
เอา ใช้แทนไหมไม่ใช่
ใช่กูมันยัง
ทำไมถึงเรียกว่ามาเนีย
อะไรได้อีก
ก็มันเป็นมันอัญมณี
มันชื่อเจม
แบบเบิกโอเวอร์ได
โอ้ยพี่เล่นเล่นเวิร์ด
นึกว่าจะมีมุก
เจเวลไนท์ไงล่ะ
เฮ้ย
นั่นมันเจมเวลไหน
ไอ้นี่ไรตัวบาสมึงไปไหนต่อวะเชื่อ
กลับบ้าน
อ๋อโอเค
กูอยากนอน
มณีแห่งภาวะจิตใจสี
รู้ว่าไปไหนต่อ
เฮ้ย
แดง ลืมชื่ออะมันชื่ออะไรวะ
ไม่มีอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือ Space Stone
เฮ้ย
เฮ้ย เออว่ะ
เด็กเนี่ยกูหายไปเลย เด็ก ไล่
บล็อกหน้าได้แล้ว Infinity กันเล็ต
มันนี้สีแดงคอนบาสหนึ่ง จั่วสองทิ้งหนึ่ง
มันไม่ใช่
บึ๊บบึ๊บ
มันไม่ใช่คนหรอกมันดอกไม้
ติดอาวุธแบบของมิเลอะ Infinity กันเล็ต
บับบับ
อ๋อเห็นพี่บอกเห็นคนลงเข้าเลย
ทิ้งมือหนึ่ง เข้าโซ เห็นไล่ออเดอร์จั่วหนึ่ง
โอ้
พี่เข้าไป
โอ้ย
ย
ตีเข้าไปดิ
มือเยอะเกิน
รวย
เดี๋ยว
เกินหมดสองใบแล้วนะ
รวยอย่างเดียว ตี
โนกาด
ลงไป
เฮ้ย
กูก็
อย่าชี้นะ
ไดเช็ค
แล้วไง
ยะ
มณีสีแดง
ฮิวพลัง
โอ้เล่นเป็นจัดคนนี้
จัวหนึ่งแล้วก็จัวอีกสอง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ใบเดิม
เข้า turn จั่ว
ทิ้งหนึ่งแล้วก็เสีย
skill เมื่อติด friend สามารถ ride เกรดสามโดยไม่ต้องทิ้งมือได้
โหยฟรี
ต้องไลฟ์ชื่อนี้นะ
ใบเดิมไอ้สัตว์
ใช่
ลงมาหนึ่ง
แปด
คุณมีเพื่อนอยู่เชียว
สิบแปด
บึ๊บ
แปด
โว้ย
สิบแปด
นี่
คุณทำอะไรต่อครับ
คิดก่อน
โอ้แวนเปิดแม่งชนะไอ้สัตว์หมื่นแปดสองคี
คิดก่อนดิเขาเล่นครั้งแรก
ลง rear guard คว่ำหนึ่ง
โอเค
ลากมือไม่เกียรไม่เกิน van แล้วได้
คี
อันแน่แน่
จั่วหนึ่ง
ยังไม่ได้แค่นี้ตีสาม
ใช่
เริ่มก่อนมือน้อยๆนะ
ใช่ใช่
ต้องลงใน main phase นะ
อุ้ย
จั่วหนึ่ง
ลงในเฟสจะเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีสินะ
กดไม่ได้
เก่งเกินไปฮะ
รีเลีย
เฮ้ยตีแวนดิ
แป๊บนึงแต่ถ้าโยนแยกมันจะได้สองใบได้การ์ดมือสองใบ
เอาใครใครอยากได้คีย์เอาไป เฮียได้ได้คีย์ไม่
โค
งั้นก็ได้หนึ่งใบ
โอ้ย บูสิบสามสองเลนอะ
unit ทั้งสนามเป็นเพื่อนกันเลยไงล่ะ
ไอออเดอร์ที่นี่เขียนมาแบบ
ออเดอร์ไหน ไม่ใช้ใช้โต
ตีละ
ได้หมื่นห้าใบหนึ่งแล้วก็ได้อีกใบหนึ่งโคตรโหด
โจมตี vanguard สองหมื่นหก
แล้วก็ได้จั่ว
ไม่
เพื่อนครบสินะคุณอะ
ได้ชาร์จ
เพื่อนหกใบ
กูที่นี่ก็หมื่นห้า
หมื่นห้า
ตีโซวันหนึ่ง
เข้ามาเลย
แปดยี่สาม
โอ้ยหนักแล้วหนัก
over trigger ตรงนี้แหละ
โอ้โห
แวลูไง
โอ้โห
ได้
เฟรน
โอ้โห
ตีไปลงไป
โอ้ persona
เรียแล้ว
เดี๋ยวปล่อย
ตีเสร็จถ้าเพื่อนหกใบคว่ำหนึ่งทิ้งหนึ่ง
ตีที่อะไรบ้าง
ถ้าเพื่อนมี
ลุก
เพื่อนห้าป่ะ
หกคน
สองใบ เผื่อมัน
เพื่อนหก
เพื่อนห้า
จะเผื่อมันจะ
เพื่อนห้า
เพื่อนห้าเพื่อนห้า
สอง
ทั้งบอร์ดเป็นติด
เพื่อนตัวอื่น
นี่เป็นอยู่กูจั่วได้ดอ
friend ดิอันนี้ก็ต้องติด friend ด้วย
ก็ใช่ไง
คุณเป็นเพื่อน
อืม
เผื่อมันทำให้เรียนฟรีจากสามเหลือสอง
ทุกคนเป็นเพื่อนกันอะ ถึงจะกดได้
ทิ้งหนึ่ง
ไม่มีออเดอร์
stand บวกห้าพัน
ได้แต่ได้บวกบวก
ไดลบหนึ่ง
ได้ลบหนึ่ง
บวกห้าบวกห้า
อันนี้ตอนต้องตอน boost ใช่ไหม
เรื่องหัว
ใช่ตอนบูท
หนึ่งหมื่นแปด
บวกห้าจากออเดอร์อัพแต่ลงมาบวกห้า
No guard
ไม่แต่ว่าห้างไม่ถูก
โอ้โห
บอร์ดไม่พัก
สิบสาม
โอ้โหอันนี้บอร์ดเหมือนกัน
ท่านแน่แน่สิบ
หนึ่งหมื่นแปด vanguard
คุยข้างหนึ่งเท่าไหร่
สิบสามห้าห้าไม่ใช่สองที่
อันนี้หมื่นแปดอันนี้บวกสอง
ยี่สิบสามเอง
เอาเยอะ
พันตาม
ไม่ต้อง
ไม่
เพื่อน
ตีแวนเกตสามหรือ
ต้องต้องตี
ตาม
สูงกว่า
van เกรดสามหรือสูงกว่า
ผ่าน แวน
สองหมื่นสามยังไงล่ะ
ที่เดียว
กลาง
สิบสาม
โหทำไมมือเยอะจังคนนี้
เนี่ย
มันจั่ว
ปล่อยก่อน
อ
ไม่พักเลย
แล้วกัน
่า
โอ้ปล่อยไม่พักเลย
โอ้ย
ปล่อยไม่พักเลย
ตอนนี้สิบแปด
สองหมื่นสาม
ในนี้
ไม่กาดแล้วกัน
เอ้ยคืออะไร
จัดไป
ห้า damage
อ่ะโอ้ persona สองใบแล้ว
ผ่านแล้ว เซตรีเต้าแล้วเทิร์นหน้า
turn จั่ว มันไม่มี turn หน้าหรอกอ๋อหยอกหยอกทิ้งมือหนึ่งใบ
โอ้ย
บอด
เราไม่อยากละทิ้งการป้องกันแล้ว ไปก่อนเลยวะทิ้งมือหนึ่ง
ไอ้เหี้ย อืมมันมีอออยู่
ride เกรดสาม
สิบสองนักสัตว์
เฮ้ย
สิบตัว
อืม
ทำนี้เท่าไหร่
ครับทิกเกอร์อยู่
skill ของ
ปุ๊บ
เท่าไหร่
ทางนี้จะเป็นสามห้า
Vanguard
สิบห้าไปยี่สิบ
soul blast มณี soul blast สีฟ้า
เจอเข้าจะเข้า
Space Stone เปิดห้า
ตีเลยเหรอวะ
สเปซมา
เอาไว้เอาไว้
เปิดห้า call สองใบ ตัวที่ call จะบวกห้าพันที่เหลือลงหลุม
เออ
เอาเลย
ต้องลงหลุมด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมือเยอะ
call สองใบ
เหี้ยเลย
เอาไม่ดีเนี่ย
มีเจอ trigger ว่าไงวะไม่เจอ
บวกห้าพันห้าพันที่เหลือลงหลุม
trigger เลยวะ
สามหมื่นห้า
ไม่มี trigger เลย
โนเลยสิดราก้อน
เฮียอยู่บนมือมาหมดแล้ว
โนละ
เอ๊ะเข้า
บวกห้าพันใช่ไหมฮึบ
ดราก้อน
ห้าพันห้าพัน
บวกห้าพันห้าพัน
ไม่ดีไม่ดี
นี่มันไรตัวนี้ว่ะ
ที่เหลือลงหลุม
ใบนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวคนละใบ ใบนี้อ่อนจริงๆว่ะ
เฮียอุยตายแล้วนะแม่งไม่มี trigger เลย แย่อยู่
มันไม่ต่างอยู่แล้ว
สิบสามแวน
ใช้ตัวนี้ละถูก
เคลุกเลยนะ
ลงไปนี้
เห็นเรียตีเออตี
โอ้ย
ก็คือเข้ารอบเดียว
ไล่
ถ้าเห็นเรียกก็หนึ่งเลยใช่อันนี้ตีได้อีกรอบ
มันนี้สีแดงคาร์บาสหนึ่ง
โอเคมันลุกได้เลย
จั่วสองทิ้งหนึ่ง
โอ้ไดนี่ตีไม่เข้าใช่
มือมันเยอะจังวะ
ไม่ได้กาดเลยไงขึ้นห้าแดมแล้ว
มึงไหลเยอะเองเข้าตัวคิวอะรู้สิบแปด
จั่วสองทิ้งหนึ่ง
ยี่มันรับหมดเลยยี่สิบเอ็ดอันนี้ลุก
เฟรน
อันนี้ไม่เข้าตียิงสองเข้าขอสามใบเออยังไงอะโอกาสดิ
ทิ้งนี่ไป เข้าโซ
เรียนตัวไหนเก่ง
ตายนะ
วันนี้มีปัญหากับ
ยู โอ้
ทำอะไรได้
ย
คอวันนี้ skill soul blast หนึ่ง
ตัวหนึ่ง อันนี้โอ้โห
โอ
หรือ้ว่าตอนถูก
ย
เล่นยาวๆ
คอ มึงใช้ได้เลย
เด็กลำ ทิ้งมือหนึ่ง
อ่าแซกหลังสองใบสูงสุดสองใบ
ไม่กล้ามีเล็กลำด้วยเหรอวะ
อ่ามันจะบวกห้าพัน
นี่ไงเด็กลำทิ้งมือหนึ่งโอ้โห ทิ้งพีจีใจเย็นคิดก่อน
บวกห้าพันกับบวกชิลตาม
ทิ้งพีจีเลย
ใบที่แซก เฮียบาติออนพาม
แล้วก็
ทิ้ง
บาสติออนพาม
นก
ขอห้าพัน
ขุดมณีหนึ่งใบออกขึ้นมือ
ยี่สิบเอ็ด
ขุดมณีสีฟ้า
เจ็ด
โอ้ย
เป็น
เล่าใหม่เหรอวะ
จะสองสองติดชื่อ
skill Vanguard active soul blast มณีสีแดง
เอาไว้ฟาร์มเดี๋ยวหมดตัว
ไอ
บวกหมื่นห้า
ไม่รีไวฟ์
โอ้
ห้าม intercept
สองใบได้บวก
โซบ้าสีแดงแสดงว่าต้องเอาอันนี้สีแดงใช่ไหม
จำไม่ได้
เป็นชิลบวกหมื่น
นี่มันตัวของน้องคนปะ
มันฮีโร่
เจ็ด ยี่สิบเจ็ด
โอเค battle เลย
ดาว
นี่จะตาย
Vanguard โจมตีสองหมื่นแปด
ไลนิ่งดีไว้ก่อน
อีกสองสอง
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ้าวบุญไม่ได้
ดีไว้
ลืมลืมลืม
เท่ว่ะ
ลืมเทค ลืมเทคเอาอันนี้ตีก่อนอันนี้ตีก่อน
ดีๆหน่อยครับดีๆหน่อย
มันจะเอามัน
ต้องขายของ
สับล้างไอ้เหี้ยกูเครียด
งงเลย
ว่างงเลยอยู่ๆแมนวิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สรุปมันเป็นเพื่อนกันหรือมันเป็นคู่กัน
โอ้ยไม่มีการหมื่นกู
โอ้แล้วแต่
โอ้ยลงแบบนี้
เครียด
มันเหมือนคนไหน
สิบแปดห้ามเต็บครับทำไมครับ
ตัดล้างแล้วแก
ตีไม่บูทด้วย
ไม่รู้
นี่
ไม่ boost ด้วย
ใจที่กลายเป็นวิญญาณเหี้ยจัด
มีเทคสินะ
เออใช้แป๊บเดียวอะหายแล้ว
ออก
หนึ่งหมื่น
เอาไปเล่าใหม่
โอ้โห
ลืมเลยอะ
อืม
โอเค
ได้ร่างที่แบบใช้ไม่ได้นะปากอีกสองตัวก็ได้ร่างที่ใช้ได้แทน
Vanguard
มี boost ปะล่ะ boost ไปก็ไม่ข้าม
ไม่สิบห้า
ไม่นะมันวัตเตอร์ฟัค
โนกาด
สิบเก้าไงมันได้อยู่
ฮะ
โนกาดสิบเจ็ด
ตอนนี้อีกี้มันกลับมา
ทำไมมัน
ไม่มันจะมันจะเป็นเท่าไหร่วะ
เป็นคนยังวะยังวะ
มีค่าเท่ากันอะ
เออ มีค่าเท่ากันแต่ boost อยู่ดี
โน
แวนปี
ไม่
กาด
ได้
boost มันเท่กว่าวะ
draw trigger พลังให้กับข้างนี้จั่ว
โนการ
อุ้ยทำไมแฮมร่องอยู่ตรงนี้อะ
เชี่ยมัน โดนบา
heal trigger พลังให้กับข้างนี้ทั้งหมดฟื้นฟูหนึ่ง
โอ้โห
damage
พี่แซม
เอ้าเดี๋ยวลูกไม่ได้เหรอไอ้คารุไม่ได้
ไม่รู้จะคออะไร
เฮีย
skill ของใบนี้เมื่อ van ตีเสร็จ
เฮียกูโดนขาย
เอาเหรอเออวะ
มีการไล่มณีหรือว่า soul blast มณีออก
ไอ้นี่มันสติ๊กเกอร์มึงใส่เกินไม่ได้กูโดนโกง
แล้วก็อะไรวะ มันมีสองเทคใช่ไหมถ้า soul blast ถ้า soul blast หรือไล่มณีสีฟ้า
มันมีลุยเยอะไอ้เหี้ย
ลุก
มันสติ๊กเกอร์
counter blast หนึ่งลุก
ไอ้ร่างของร่าง
ไม่
เตะหนึ่งใบออกเข้าได้กอง
สามอะไอ้เล็กๆเกียนั่นน่ะแบบแม่งอยู่ไม่กี่ตอน
ต้องเตะตรง
เตะหลังแวน
ไอ้สัตว์
เตะหลัง van เท่านั้น
ต้องเตะหลังแวนเท่านั้น
ไอ้ไว้มายึดร่างไว้กลายเป็นร่างแทนไว้ร่างนั้น
แล้วก็ถ้าไล่มณีสีแดงบวกอีกหมื่นห้าบวกไปสองหมื่น
ร่าง ร่างหลัง
โอ้ย
อืม
เออ
แล้ว
โดนนะ
ตรงนี้สินะ
เทียบหลังสอง
โดนนะ
โจมตีใส่ vanguard
โนกาด
ห้า damage
ห้า damage
ติดชื่อสองใบ
เมื่อตีเสร็จแล้วถูก boost turn นี้มีการไล่ออเดอร์เข้า
รอบไปกูไม่เพอร์โซนา
soul หงาย dam
สามใบ จั่ว
นี่
โจมตีใส่ vanguard
แม่นเหมือนท่องมา
เฮ้ยเกอร์พอแล้ว
front trigger
สองพันไม่ต่างสิบห้า
ผ่าน turn
ในมณีมันดูเก่งๆวะ
เข้า turn จั่ว
สิบสามมันไม่รู้ยี่สิบสาม
ทำไม
ตี
Persona Ride
โอ้ยอื้อหือเอาไป
ไม่เบาสุดนะ ไม่
ปืน
persona อะไร
สาม บอกสามไป
หมื่น
คุณมีเพื่อนเยอะนะ
โอ้สาม
จริง
เฮ้ย อ๋อมันมีคำว่า persona อะไร
สตาร์ สตาร์
ใช่มีคำว่า
เหรอ
Persona Ride
ใช่
นี่ไงเล่า
วางไป
เก๋เก๋
อันนี้มีแต่พลังใช่ไหมไม่มีอะไรเลย
ตัวหนึ่งพลังพลัง
เออก็สามไดแวน
คุณดูมีเพื่อนเยอะนะ คุณ
โจมตี Vanguard เลย
ตายแล้ว
เฮ้ย
สามหมื่นหกสี่นะ
สนามตันอยู่แล้วไม่รู้ทำอะไร
แวนมันกระจอก
อยู่เจ็บ
สามหมื่นหกสี่นะ
สองหมื่นสามสามหมื่นหก
เด็กเฮียอะไรวะเนี่ย
Perfect guard
van ลุก
ทิ้งมือหนึ่งใบ
แล้วก็ friend พลังพวกพ้อง
กูกาแดงมึงแดงอย่างแรกหมดทิกเกอร์หมดแล้ว
เดี๋ยวยังเอาไว้
กูว่าควรถ่ายบาโลแมนเน็ตว่ะ เจอเด็กเฮียนี่ เฟนไปเกิด
บอร์ดไม่พัก
ข้าง
ความหนึ่ง
บาโลแมกเนต
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เท่าไหร่
ไอ้พวกตัว boost ที่มันไม่สามารถยิงได้เอาไปซะ
ยิงชิว
stand บวกห้าพัน
สามห้าเรียเฮ้ยเออ
สองหมื่นแปด
เยี่ยมใจได้
Vanguard
ขอหนึ่ง over ครับผม
เฮ้ย
จัดไปครับผม
สามหมื่นสาม
โอ้โห เวนไม่พัก
เฟนไม่พัก มีเพื่อนเยอะจังคุณ
เครียด
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งเครียด
อูรานุส
ตี Vanguard เลยหนึ่งหมื่นแปดสองหมื่นสาม
มันไม่เด็กเฮียอะไร
โนการ
แล้วก็บวกอีกหมื่นสามหมื่นสาม
ฮิวพลังแวนการ์ด
สี่หมื่นสาม
ใช่เด็กวานิลาหรือเปล่า
Persona ride ใช่ป่าวะ
ไม่โกงโกงที่อายุกูออกกี่ใบ
สิบแปดยี่สามสามสามสี่สาม
ยี่สิบ
คีย์เดียว
ทีเดียว
ข้างละ
no guard โอ้ยมันมี
โอเคพี่ปอนใส่สาม
ลาก่อนไอ้กัน
รู้จักโอทิกเกอร์วะ
โอเคโอเค อยากรู้จักจังเลยเพอร์โซนาไร
สองหมื่นแปด Vanguard
แต่เมื่อกี้ อันนี้มันไม่ใช่สลีบูชีใช่ปะ
กูว่าไว้เกอร์ได้หรอวะ
ยี่สิบแปดได้
มีฟอนต์มีฟอนต์จะโยนฮิวทำไมคุณ
สามสาม
ผ่าน turn
งง
มองไม่เห็น
หวยไม่ไทยคิวอะ
จบกันตรงนี้แหละ
ตัวอย่างใบอะ
ได้บอร์ด ไม่ครับ
Persona Ride
ใส่โอเวอร์ไปเนี่ย
โอ้
โอ้โห
Persona Ride เอามาใช้ด้วย
โอเวอร์เดียวกูไม่ออกประตู
Persona Ride
เท่าไหร่อะ
มึงออกมาไม่คิว
โจทย์อะไรฮะ
เจ็ด
มึงอยู่ไอ้
ไล่มณีสีฟ้า
มึงอยู่ไอ้กูสามใบ
มึงตีมาเยอะไอ้เหี้ย
แซกหลังสอง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงไล่ดีไหม
ยัด
ไล่แหละ
ไอ้สัตว์ตอนนั้นลุกไม่ได้
สองสอง
ไล่มณีสีฟ้าชี้ไปนี้บวกอีกห้าพัน
แพ้เลยไอ้สัตว์ลุกได้
รู้ได้แต่มึงออกได้ขนาดกูไม่ยอม
จวด
ไอ้ควยรถกี้ออกออกออกเสียงสามเลยไม่ตีสองรอบ
แล้วก็ไล่เสร็จเข้า soul skill วันนี้เห็นไล่มณีสีฟ้าจั่วหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ด
ต้องสีฟ้าเท่านั้น
พลังเข้าเลย
ไอ้เหี้ยลุกไม่ได้ไง
ใช่
สี่สองวิ
วะสี่ได้โอเวอร์
พี่ฟัง
skill Vanguard soul blast มณีสีฟ้า เปิดห้า call สองใบ
ใครใครยังคิดไม่ใครยังคิดไม่
Trigger ไป
over trigger
ได้ว่าไอ้เหี้ย
trigger
สินะ
สี่ได้แล้วลุกลุกไม่ได้ไง
ตรงนี้แหละ trigger
แล้วเทิร์นจวด
trigger
ไลท์
กูห้า
กูแพ้แล้วสินะถ้ามึง react มึงอย่างนี้
ไม่ trigger มีสอง
ทิ้ง
โหแล้วมันใช้ทิกเกอร์ได้สองรอบ
ใบ
skill วันนี้มาลงมา มีไหม
มึงแพ้เหรอ
ลง
ชนะดิวะ
ทำไมเด็กนี้มันดูมีอะไรทำตลอด
มี
แต่กูจะแพ้กัน
วะทำไมคุณเข้า turn แล้วตีเลย
เลือกมณีสองใบ
ก็มันไม่ทำบอร์ดให้กูอ่ะ
เลือกมณีสองใบชื่อเหมือนกันหนึ่งใบก่อนเข้าได้กองหนึ่งใบเข้า soul
โอ้ย
หวยแม่งสี่ได้ไม่ออก
ทุกคนแพ้แฟ
ไม่ต้องลง
สี่ได้
กเบิร์ด
จากมือปะ
ไม่ออกเกียรสามว่าเทียบเองแม่ง
ต้องลงจากมือไหม
ทุกคนแพ้แฟกเบิร์ดหมด
เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์กูกูสี่ได้แล้วออกเกอร์สามใบ
เช็คก่อนต้องลงจากมือไหม
ทุกคนแพ้แฟกเบิร์ด
ไม่รู้อ่ะ
คุณดีๆหน่อยครับคุณ
พี่ปอน
เกินสามใบ
อยู่ไหนวะเอาไปอ่าน ต้องลงจากมือไหมวันนี้
ต้องลงจากมือป่ะอันนี้
เฮีย
อ่านไม่ยากมัน
คำว่าเทคไหมล่ะ
เช็คก่อน
อ่านไม่ยากแล้วไอ้เหี้ย
ผมเป็น
ไม่ต้อง
มันแค่หาคำว่า
ไม่ลง
ไม่ต้อง โอเคเมื่อลงโหผมใช้ได้แล้วเข้า soul
มือ อ่านไม่ยากเฉยเกมโอเชียน
ใต้กอง
ใครก่อนนะ
ไอตัวที่ลงจะบวกอีกห้าพัน
ห้าพันห้าพันกูตายแล้วสินะ
กูได้จั่ว
ตัวที่ลงจะบวกอีก
ยัง over trigger ไงล่ะ
ห้าพัน
จะตอบสอง
ทิ้งหนึ่งทิ้งหนึ่งใจเย็น
ห้าพันนี่ก็
เรา
ใจเย็น
ยืน boost หมื่น
อะได้บอร์ดมาเพื่อการนี้สินะ
เออ เทคนิค ให้เขาเสีย turn ฟรี
อยากไปแล้วเดียว
skill Vanguard soul blast มณีสีแดง บวกอีกหมื่นห้า
อุ้ยเฮียโม
ห้าม intercept
แต่พี่ไม่อยาก trigger ว่ะเกมดรอปสองใบ
ไม่
ดูมีกิจกรรมเยอะ deck นี้
อยาก
ออเดอร์ออเดอร์
จริง เข้า turn ที่ทำนู่นทำ
มันต้องคอตัว
บวกห้า
นี่ไม่พัก
คือมันต้องคอบอร์ดให้ได้ด้วย
บวกสองสิบ
เพราะถ้าคอไม่ติดชื่อมันไม่มีที่อะไรได้
ยี่สิบแปดโจมตีใส่ Vanguard
สิบห้า
ขอลูก
ไอ้เหี้ยนี่มาตลอดเลย
ข้างนี้เท่าไหร่
ผ่านเทิร์นไอ้เหี้ยนี่
โคตรเจ๋ง
ผมว่าคอนี่เรา
ข้างนี้เป็น
หนึ่งแล้วนะหนึ่งอะนะ
พี่โจทย์ตัวตี
ไม่ได้
กูจำไว้ก่อน
ยี่สามสามหมื่นสาม
ไอ้เหี้ยถ้าคอตอนนี้กูเหลือได้
โอ
ไว้
เดียว
้
โควต้าเกมละสองอะ
ย
ต้องยอมคอแล้วไม่ทำเทค
เกมสองเริ่มเยอะไป
ทำไมเกียร์ละสองวะ
มึงยาวสามเลยนะ
ต้องยอมคอแล้วทำเทคไม่ได้
มีการเยอะแยะไม่เกียร์ละสอง
มึงมีทั้งคอทั้งอย่างอื่นนะ
ไม่งั้นแม่งมีปัญหา
อ๋ออันนี้ไม่มีเทคเหรอ
ไม่ใช้ซีบี
มีไปเผื่อมันคีบไป
อันนี้คือมันต้องคอติดมาร์เก็ตเทียแล้วถึงบอกได้
โอ้ยกาดไม่ได้
ใช่ถ้าคอไม่ติดชื่อ มันไม่มีไดเพิ่ม
อืม
จ่ายดีไหมเนี่ย
คือมัน
ถ้าเรา
เป็นไดยังไง
ถูกมันดีนะธานอสเนี่ย
เป็น friend กันแล้ว
แจ็คหลังสองนะ
แต่ไม่ช่วยให้รอด
กาดก่อนสองหมื่น
สองสองเม็ด จะยัดติดชื่อเลย
แต่ถ้าเราปล่อย over
เอ้ย
เราจะรอดเลย
โอเฟนถูกลบครึ่งจักรวาล
เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้พี่ไม่เก็บ trigger แล้วอันนี้ก็
ยี่แปดลุกมาเป็น boost สามสิบหกใช่ป่ะ
ไอ้เจ๊อยากได้ตัวตัวสร้างโทเค็นมากกว่า
ดูไม่ได้
กลับ
ต้องต้อง
เพราะว่า
ไม่พอก็ต้องปล่อยเลยวะ
แบนอีกฝั่งเป็นสามด้วย
ตัว
ลุกมาเป็น
ไม่ไม่เผื่อเป็นฮิวเรานับก่อนเรานับก่อนเดี๋ยวฮิวปุ๊บกาดไม่พอตายอย่างนี้ฮาเลยนะ
ไม่ลุกมามันจะเป็น
สิบสาม
ลุกมาจะเป็น
สั่งแท็กจวดได้เลย
เดี๋ยว
บวกอีกยี่
มึงสอง
อ๋อ
อันนี้ตี
แล้วนะสอง
ลง
ยี่แปด
นะ
กับ
บวกอีกหมื่นห้า
ก่อนก่อน
ขาด
จะเป็นสี่หมื่นสามสี่หมื่นสาม
อยู่
ตีใคร
ห้าหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวเข้า
ตีใคร
ลุกมาเป็นห้าหมื่นหนึ่ง
มี
โอ
เลยนี้
หาหลังดูหนานะ
้
เฮ้ย อะไรครับมึงอะ
อันนี้สามหมื่นสาม
อ่า
เห็นว่าอยู่
นี่สามหมื่นสาม
ที่เก็บเข้าไป
ไอ้เหี้ย
แวนโคตรแรง
ผ่านผ่านผ่าน
น่าเก็บ trigger ก่อนแล้วค่อยเก็บ normal ทีหลัง
สองแล้วนะสองแล้วนะสามนี่เกินโควต้าวันนี้มาแล้วสี่นี่มึงเอาเถอะ
คุณถูกล้างจักรวาลด้วยมณี
เอาอะไรมาเกินไว้
กาดก่อนก็ได้
สี่มันเกินโควต้าแล้ว
ดิดนิ้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย เม็ดเดียวยังหนีไม่ได้
สองหมื่น เดี๋ยวเกิดตกฮิวขึ้นมากาดไม่อยู่
นี่มันมีหลายเม็ดไงมันมีหลายเม็ดอยู่
โอเคโอเค
โอเค
กาดเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
สองหมื่น
บอกไว้เกินคิว
โอเคครับสองหมื่น Vanguard โจมตีครับ
ถ้าถ้าหมดกองแล้วสามใบสองใบไม่ใส่ได้
นับไหมครับหรือว่ามี PG
PG ครับผม
โอเค
นี่ราชาฮิว
ทันเลยทันเลย
จริงที่แบบน่าเก็บ trigger ไปก่อน
คิดก่อน
แล้วค่อยเก็บ normal ทีหลัง
นี่แหละ คือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เพราะว่าตัวนี้มัน
เอ้าไม่ได้
ที่ค่อยเก็บที่หลังก็ได้
แวนดีนี่เขาเล่นกันตึงขนาดนี้เลยเหรอ
ได้เช็ค
ตอนแรกมัน
ฮึบ
critical trigger
มีอยู่เลยว่า
ไม่สุดท้ายมันสับมือไม่ได้อยู่ดีอะ
cri ให้กับข้างนี้พลังให้กับข้างนี้
มัน
อันเนี้ยไม่สับ
โอ้ย
มันสิบห้าป่ะ
แต่อันเนี้ยเก็บเสร็จอะสับ
ฮึบฮึบ
ยี่สิบ
โอเค เกรดสาม
ไม่หมายถึงถ้าสับก็คือน่าเก็บ trigger
ที่อะไรวะเนี่ยกูเป็นโก
skill ของใบนี้
ที่สับเล่นก่อนตอนแรกอะ
ผมแล้ว
เอ่อเขาบลัสหนึ่ง
ไม่แต่มีพีจีป่ะ
สิบห้าจะไม่รู้
นะครับผมไล่มณีสีแดงไปแล้วก็
สามได
เออ
กดมณีสีฟ้าไปครับ
สองได
นี่ไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมือแล้วกัน
ลุกครับ เตะกับเขาได้กอง
ทำอะไร
บวกอีกหมื่นห้าครับ
โซชาร์จท็อปเด็กชาร์จได้นี่
โอ้โห
บึ๊บบึ๊บบึ๊บ
ออกเยอะแล้วมันออกเยอะแล้วทั้งโตทั้งยูเนี่ย
แรงเกิน
ไปเลยสัตว์
แล้วอยู่ขึ้นมือได้เลย
เท่าไหร่
เอาสองคีเปิดก่อนเลย
เอ่
PG ครับผม
อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชาร์จ
ใช่เหรอ
สี่หมื่นสาม Vanguard
ฮึบ
trigger มึง
แหมจบกันไปนะครับ
สามเหรียญยังได้อยู่
โอ้ย
เฟรน
trigger กูเป็นอะไรหมดวะอุ้ยเมื่อกี้ได้ได้ด้วยทดรอด
โอ้โห
คุณโดนดีดนิ้ว
เออโคหน้าไหล.